หม่สชงผู้เข้ามาเลเนลิกไทยขอทางสิงคังในตอนแนวขามมาเห็นซ้อมกันเนี่ลิกไทยกันเนาะการพันสระอักษรดำสระอ่ำในค่ะตีเป็นอามาเพียรจำนาอ่ำในค่ะเนาะการพันสระอักษรดำสระอ่ำอักษรกลางเสิงกลางภาคาตอนด้านในเสิงกลางในในค่ะเนาะ แถวหน้าในเดบิเ um, ป็นดดนดาตุเมลิกพยัญชนะและแถวนั้นเดบิวต์ดาสระอัมนั่นค่ะเนาะและสิงยูยูสามันมันนี่ค่ะเนาะและบ่มาสสววรรณยุค่ะเนาะกออัมกัมกออัมกัมไม่เอกกัมนี่ค่ะเนาะกออัมกัมไม่ทุกกัมกออัมกัมไม่ตรีกัม ก่ออัมกำใมจตวะกรรมนะะี่ค่ะออกค่ะออกเสียงซึ่งในคันเน,ะนาะดอนดาสียงกลางค่ะปิกตีว่าเขาเดียวมาใส่เมืองนังโจกอตีออกจอมสิงจ้าคุยคันเนาะเลปดอกออกสียง,งตาเสียน,นก,กันเนาะออกค่ะสยงกลางด่านเขาดูด้านออกมาใส่เลมดคันเนาะการพันสระอักษรดำสระอัมอักษรสูงเสียงสูงนะคะออกออกค่ะนี่ดีดีเป็ดดนดอนดาสียงสูงค่ะเนาะขออัมขำ ขออัมคำไม่เอกคำขออัมคำไม่ทุกคำนคะครับโอกครับเพว่าดีคอในในห้าหลายเป็นตูดังอันอะเนาะตูดังสิง่งในกอดีออกกับซอมสิ่งสิ่งนั้นค่ะเมื่อหนังเบื้องแรกมนันนะารับเอาเอาทอากทออัมคำทออัมคำไม่เอกไอ้ก็ทำไม่ทุกก็ทำออกคดีออกสิ่งสิ่งนั้นกันเนาะ พตเอาสุดสดะดเยก็ได้ออกซอนซิงสิงสงนัน,นะคะ่ะการพันสลัอักษรดดำสละอัมอักษรนดำสิงเตมนะคะเนะาะออคารนดันได้ซิงเตมะคะเน,นาะคออัมคำไหนคะเนาะคออัมในตีอ่านว่าคำะค่ะเนาะและอ่านมาในที่นดีเอาายเบตก่นาย่นเบือกดเถวมันดียาวนี่แหละอ่าเอาไว้มาคนากันด้วยกว่อนนะคะเนาะคออัมคำไม่เอกคำ ขออําคำไม่ทุกคำนะครับออกอเสียงเส้นเลยครับเนาะบ่เอาดูดังมิวมาใส่ก์เหมือนครับพอเงาะก็เงออําเงำเงาะอําเงำเอกงำเงออําเงาไม่ทุกเงำออกเสียงเส่นครับเนาะออกใครอยู่มยามาดีออกเสียงกันกูก็อยู่ในการเนาะพอออกเสียงในก็ต้องทําไว้ดีในคอมเมนต์เลยครับเนาะคลิปดีเสียงกลางเสียงสูงเสียงเดียมเจนอะไก็สั่งมาไปไลท์ดีมีจึงละลายในก็ปลอกอบเห็นกันขึ้นไลไรในครับเนาะ ราคาไม่สูงดังเส้งค่า